ต่อมาครับคนเกิดวันพฤหัสนะครับผมพี่ริวขออนุญาตจับแทนนะครับนี่คือ1ใบนะครับไพ่ที่จะบอกนะครับต่อมาครับไพ่ใบที่2นะครับผมแล้วก็ไพ่ใบที่3นะครับเราทำอะไรเราต้องทำมั่วๆนะครับ
มัวจริง
เสร็จแล้วขออนุญาตสลับพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสเพราะเป็นวันครูนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ครูจะเตือนเราคือนี่เลยครับคนพฤหัสมีเรื่องเครียดอยู่ครับ
อืม
คนที่เกิดวันพฤหัสมีเรื่องเครียดนะครับผมนะฮะตกสีดำนะฮะจิตใจหมองมัวนะครับเครียดนะครับเครียดเรื่องอะไรครับเครียดเรื่องที่พูดออกไปแล้วทำไม่ได้หรือระวังเรื่องติดสัญญากับใครนะครับแล้วเหมือนกับให้คำมั่นสัญญาใครแล้วทำไม่ได้นะครับจะคืนอะไรใครก็คืนไม่ได้นะครับผมทีนี้นี่เลยครับคุณจะมีปัญหากับคนนี้ครับผู้ชายสูงอายุนะครับผมสูงอายุนี้ก็ไล่ตั้งแต่45ขึ้นไปนะครับหรือผู้ชายที่มีอายุมากกว่ามักจะขัดแย้งกับคุณหรือทะเลาะกับคุณนะครับหรือคนรักของคุณก็ได้จะขัดแย้งกับคุณจนทำให้คุณเครียดกลุ้มใจนะครับคนเกิดวันพฤหัสระวังนะครับอาทิตย์หน้าถ้าเกิดมีปากเสียงมีอะไรกันยอมได้ให้ยอมอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งด้วยไม่นั้นคุณอาจจะต้องกินยาแก้การแพนิคหรือปวดหัวได้นั่นเองนะครับแล้วก็คนเกิดวันพฤหัสให้ระวังด้วยนะครับช่วงอาทิตย์หน้าระวังเรื่องท้องเสียเรื่องเกี่ยวกับกรดในกระเพาะเกี่ยวกับลำไส้นะครับแล้วก็อาการปวดหัวบ่อยๆนั่นเองนะครับโดยเฉพาะคนที่จะสร้างปัญหาให้คุณนะครับก็คือผู้ชายผิวสีดำผิวออกดำนะครับออกเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ออกไปกึ่งดำๆอ่ะมันเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ดำมากอ่ะ
ผิวคล้ำหรือยังไง
ผิวสองสีใช้ผู้ชายผิวสองสีละกันครับผมจะทำให้คุณมีปัญหานะครับใครที่มีแฟนผิวสองสีอยู่เกิดวันพฤหัสลองดูว่าทะเลาะกันบ่อยมีเรื่องให้คุณเครียดต้องกลุ้มใจหรือต้องตัดสินใจไหมครับระหว่างจะอยู่หรือจะไปดีครับ
ผิวดำ ผิวดำแดงหรือยังไงอ๋อ
นะฮะ
โลตอนนี้ TikTok จะ 4,000 แล้วครับ
เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าต้องระมัดระวังด้วยนะครับ